ประสบการณตรงเหรียญจิโกหลวงพราะเงินวัดดอนใจยหอมนะครับปีพุทธศักราช2506ครับเมื่อประมาณ10โมงนะครับทางตำรวจสพอเมืองนครปฐมได้รับแจ้งนะครับว่ามีคนยิงกันนะครับจึงไปที่เกิดเหตุครับพอไปถึงที่ตลาดปฐมมงคลหนุ่มที่ส่งน้ำแข็งนะครับเป็นเป็นคนที่ถูกยิงชื่อนายสำราญสิงห์ทองนะครับอายุ25ปี ค่อยเหรียญจิโก,โกลงพ่อเงินที่คอเหรียญเดียวครับจากการสำรวจนะครับร่างกายแค่บอบช้ำเฉยถูกยิงเนี่ยเสื้อยืดเนี่ยครับแค่ขาดเป็นรูๆครับร่างกายบอบช้ำเฉยครับแต่ว่านายสำรานเนี่ยก็อาเจียนออกมาเป็นเลือดเพราะว่าเข้าใจว่าถูกยิงจอ่จอๆนะครับแรงกระแทกของกระสุนก็ทำให้อ้วกออกมาเป็นเลือด แล้วก็นำนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับตำรวจก็น่าจะสรุปได้ว่าคนส่งน้ำแข็งนะครับขับรถค่อนข้างกวนนิดนึงครับจึงแบบอาจจะไปปาดหน้าวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งในนครมฐถมครับเขาเลยมาดักยิงที่ร้านครับ